อือหือ
ทาดา วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทาน อาหารญี่ปุ่นเซนไดณโคราชค่ะ ร้านนี้นะเขามีทั้งแบบ à la carte แล้วก็บุฟเฟ่ต์เมนูน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน เมนูที่เราทานกันวันนี้นะคะ คือคอร์ส1499 เนตค่ะ ที่เด็ดอีกตัวนะ เก๊กฮวยมีฟองค่ะ ไม่อั้นเลย ฮอนมากุโร่ ซูชิค่ะ ฮอนมากุโร่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชูโทโร่ โอโทโร่ และอากามิ อันนี้เราสามารถ remark ไว้ได้ด้วยว่าขอข้าวน้อยค่ะ น่าทานมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัวที่มีไขมันแทรกมากที่สุดก่อนนะคะ มันชื่อว่า
โอโทโร่
โอโทโร่เฮ้ยข้าวน้อยจริงอ่ะ หอมมากอ่ะ แล้วนะ
สดไหม
มาก เกรดอาราคาร์ทมากจริงๆด้วย ต่อมาไขมันรองลงมาชื่อว่า
ชูโทโร่
ชูโทโร่ มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเลย ดีอ่ะ ปลาดิบสดหอม ละลายในปาก หวาน เราไปอยู่ที่ไหนมาถึงเพิ่งรู้จักร้านนี้ คนโคราชต้องมาแบบนี้ให้ได้นะคะ มันน้อยสุดอันนี้เขาชื่อว่า
อันนี้เป็นอากามิ
อากามิ ดีงาม Presentation ดีมาก หัวใจจะวาย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีข้าวปั้นหน้าปลาไหล ไข่หอยเม่น อากามินิกิริ แล้วก็ หอยอะไรนะ
หอยเชลล์ไหม
หอย
ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
โอ้โฮดาเตะโฮดาเตะ
โฮดาเตะ แล้วก็ฟัวกาค่ะ อันนี้เริ่มด้วยฟูกาก่อนเลย ค่ะ เอาผักออกก่อน อะไรนะ ฟูกาน่ารัก
โอ้
หอมมากนะ ไม่ได้กินฟัวกราหอมๆแบบนี้นานแล้วนะคะ ตามด้วยหอยเม่นเลยค่ะ สุดยอดอ่ะ หอมมากค่ะ สุดอะสุดอะ หอยเม่นนะคะ มันเมลละลายในปากไปเลยค่ะ สดมากบอกเลย ใครตีตั๋วไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ ยกเลิก มากินเซนไดถึงญี่ปุ่นแน่นอน ชะดึงหูดูข้าวกับปลา โอเคลองดูนะ นุ่ม โหเนื้อปลาไม่แห้งเลยเนาะ อร่อยน้ำตาไหล คำต่อมานะคะ อากามิสึเกะนิกิริค่ะ โอ้ดูข้าวและดูปลาเขา ดีงาม โฮดาเตะค่ะ top up ด้วยวาซาบิดองด้วยนะ ชิ้นใหญ่มาก ข้าวน้อย ตามคอมเมนต์ สุดยอดอ่ะ ตัวใหญ่มาก เมนูนี้นะคะ ชื่อว่า อามะเอบิมากิค่ะ น่าทานมากอ่ะ
จัดจานมาสวยมากเลยนะ
สวยมาก กลิ่นหัวกุ้งที่เขานำไปทอดนะคะ หอมแบบ กุ้งอยู่ในน้ำมันแล้วแบบรู้เลยว่ามันเพิ่งทอดมาเมื่อกี้อะ เพิ่งจับมาเมื่อกี้แน่เลยอ่ะ ทอดมาได้หอม เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าสดแค่ไหน
โห
อ้าวไม่
กุ้งใหญ่มาก
กุ้งย่าง กุ้งอ่ะตัวใหญ่และสดมาก สุดยอดอ่ะใหญ่และสดดีมาก เดี๋ยวเราจะมาหัวกุ้งกัน เขาวางกับน่าจะเป็นน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสเนาะ ยังร้อนอยู่เลยนะคะ
กรอบแน่นอน
กรอบแน่ยังร้อนอยู่เลยอ่ะฟังเสียงนะฟังเสียง โอ้โห
อือหือ
สดดีงาม อร่อย ก็ว่า กินได้หมดเลย
ดีนะใช้วัตถุดิบคุ้มค่า
ใช่ นี่ไม่ทำเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยที่เขาเอาหัวไปทอดหัวกุ้งทอด ปรับใหม่โห อันนี้คือปลาไหลย่าง แบบ no rice ย่างล้วน
หอมมากเลยนะเนี่ย
มากเลย อะไรนะ ไม่มีความแห้งเลยเนาะ ปลาไหลเขาหนานุ่มมาก ไม่แห้งเลยอ่ะ อันนี้ก็คือโฮดาเตะซูชิค่ะ จัดจานมาได้สวยมากเลยค่ะ อันนี้ซ้ำเลยนะบอกเลย สดมากบอกเลย อูงิค่ะ หอยเม่นดอ
อืมเยอะนะเนี่ย
หนักมากหนักเครื่องมาก
โอ้โห
จานนี้นะคะคือโฮทารุซาชิมิค่ะ เมื่อกี้นะคะปลาฮามาจิสดมากมากแล้วแบบฉ่ำมากอ่ะเขาหั่นมาชิ้นหนาสดจริงหวาน เดี๋ยวมาชิมโฮตาเตะกันค่ะ สด มาก กุ้งหวานยักษ์ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ยักษ์จริงอ่ะอุ๊ยลุ้นยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
อุ้ยยังไม่ตายนะเนี่ย
สดมาก ไม่คาวเลยอ่ะ อันนี้ ซ้ำมาซูชิฟัวกากับปลาไหลค่ะ อย่างละ4คำ หอมมาก มาแซลมอนกัน ชิ้นเขาหั่นปลาดิบชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
ชิ้นหนานะ
ชิ้นหนาเลยใหญ่
แล้วก็ใหญ่
แล้วแบบ ดูสดมากอ่ะ ไขมันแบบ กระจัดกระจายกระจัดกระจายหน่อย ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราตีไข่ก่อน ไข่ดิบ สุดยอด อันนี้นะคะคือเนื้อฮอกไกโดวากิวค่ะ สุดยอด ลายกำลังดีนะคะ นะ ซุกี้ยากิเขาหอมหอมนะ สุกแค่นี้พอ ดิบ ไข่ ตู ชาม เป่าก่อน เดี๋ยวมันลวกคอ ดีเลยนะ น้ำซุกี้ยากิไม่หวาน แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไป ชูรสเนื้อกำลังดีเลยค่ะ เนื้อนุ่มมาก ฮอกไกโดวากิว โอเค เราจะมาปิดคอร์สด้วยขนมหวานกันค่ะชดา อ่าฮะ นี่
ดังโงะ
ดังโงะ แล้วก็ถั่วแดง โมจิ
โมจิ
ไอศครีม อันนี้เป็นนมฮอกไกโด กับเชอร์เบตมะนาวค่ะ และอันนี้
มีอะไรบ้าง
มีโมจิ ชาเขียวถั่วแดง
ไดฟูกุ
ไดฟุกุ ชาเขียวถั่วแดง แล้วก็ไดฟุกุ
ถั่วแดง
ถั่วแดง ไดฟุกุ ชีส
แลชีส
และชีส และอันนี้และชีสกับสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าฮะ โอ้
เราสามารถราดด้วยถั่วแดงตัวนี้ได้ เริ่มอันดับแรกของขนมหวาน <laughs> ขอตัดด้วยไอติมเชอร์เบตมะนาวก่อนนะ
อืมตัดคาวนะ
ตัดข้าวซะหน่อย
โอ้โห
พอเราเริ่มกินของคาวมาหลายอย่าง ของหวานก็คล่องคอ ถั่วแดงร้อนโมจิค่ะ เหมือนถั่วแดงต้มน้ำตาลนี่แหละอ๋อ ที่เห็นเป็นก้อนอ่ะ แต่มันนุ่มมากเลยนะ กินกับถั่วแดง เข้ากัน อันนี้นะคะคือดังโงะค่ะ สีหวานมากค่ะ ดังโงะเมื่อกี้นะคะ แป้งล้วนแต่ว่าน้ำราดที่ราดมากลิ่นหอมคาราเมลแล้วก็น้ำผึ้งมากๆ อร่อยนะ แบบแป้งหนึบหนับแล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมหวานๆใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ไส้แน่น และชีส
ไส้แน่นมาก
อ๋อ ใช่ แป้งบางไส้แน่น ชีสจริงๆ ละลายบูด บางเบา
อืมมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ มีสตรอเบอรี่ด้วย เหมือนมันเมล ได้กลิ่นหอมนม ชีส หอมสตรอเบอรี่นิดๆ ปิดจ็อบวันนี้ไปกับร้านอาหารเซนไดณโคราชค่ะ ร้านนี้นะ recommend ปลาดิบสดมาก อาหารเขาคุณภาพมากๆเลยนะคะ ขนมหวานก็อร่อย อาหารมีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะ ใครชอบทานอาหารญี่ปุ่น ต้องมาลองกันที่นี่นะ เซนไดณโคราชค่ะ พรีเมียม 10 เต็ม 10 100 เต็ม 100 เลยจ้า เราสองคนทำช่อง YouTube ด้วยความสุขในการกินและการเที่ยวนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะ